นิว-เป็ก ให้กำลังใจ กันต์-พลอยในฐานะเพื่อนก็ได้แต่ส่งกำลังใจเล็กๆนักร้องดีว่าตัวแม่นิวนภัสสรจัดงานเปิดตัวค่ายเพลงบ๊อบบี้ณเอ็มวันเดอร์เอ็มสแฟร์แบงคอกชั้น 5 งานนี้สื่อมวลชนจึงมีโอกาสได้สัมภาษณ์เธอและสามีหนุ่มเป็กเปรมมนัสถึงเพื่อนสนิทอย่างกันกันตถาวรและพลอย อัยดา ถามถึงเพื่อนกันกับพลอยได้ติดต่อคุยกันไหม นิว ตอนที่รู้ข่าวจริงๆก็ตกใจไม่ต่างจากทุกๆคนเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นกับใครก็ตามโอกาสนี้ก็ต้องให้กำลังใจ คือตอนแรกๆที่รู้ข่าวก็มีการสอบถามแล้วก็ให้กำลังใจกัน แต่ไม่ได้ส่งอะไรไปเยอะเพราะเรารู้ว่าตอนนั้นเขาก็ต้องเครียดด้วยแต่สำคัญที่สุดคือนิวเป็นห่วงในเรื่องของจิตใจทั้งของเด็กด้วยแล้วก็ครอบครัวและลูกเขาด้วยเป็นห่วงค่ะ เป็กด้วยความที่มิตรภาพที่มีระหว่างกันเราก็ยังส่งกำลังใจไปให้เขาเสมอเรารู้สึกว่าเป็นห่วงเราก็ส่งใจไปให้ส่วนตัวว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ในสิ่งนี้แหละสิ่งที่ดีที่สุดมันก็คือกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเขา แล้วก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่ข้างในเราได้มีโอกาสได้เจอได้คุยกันไหม นิว คือไม่ได้เจอกันเลยกันเขาอาจมีงานเยอะมากๆนานๆถึงจะได้เจอกันทีพลอยด้วยก็จะเป็นการส่งข้อความหากันมากกว่า เป็ก ใช่เราไปร้านตัดผมพลอยเขาก็ไม่ได้คุยกันนะเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ นิว บางอย่างมันเซนซิทีฟมากๆเราก็ไม่กล้าที่จะไปถามหรือไปตีความรู้สึกก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะเข้าใจและยากกับคนที่เขาประสบความรู้สึกแบบนี้ด้วยก็เป็นว่าให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่าค่ะ กระแสค่อนข้างแรงกับเขาพอสมควรเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นคนใกล้ตัว นิว เรามองอย่างนี้ค่ะมองว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ได้เรามองอย่างนี้ไม่อยากจะไปโทษใครเขาถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราจะทำยังไงเราคิดอย่างนี้เราคิดเรามองในมุมเรามากกว่าและนิวก็คิดว่าเขาก็คงไม่ได้คิดว่าจะไปทำร้ายใครแต่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือการแก้ปัญหาต่อไปก็ช่วยกันแก้ปัญหามากกว่า แล้วเรามองว่าการจะมีโอกาสออกมาสู้คดีไหม เป็ก ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีหนทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังใจน้อยๆให้เขาผ่านพ้นเรื่องร้ายๆในชีวิตของเขา ชีวิตครอบครัวหรือทุกอย่างในชีวิตของเขาได้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง นิว ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้ทุกคนตั้งตัวและขอให้ทุกคนผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้โดยเร็ว แล้วเรามองโอกาสในวงการของกันว่ายังไงบ้างมันยังมีอยู่ไหมถ้าเขากลับมาแล้ว นิว อันนี้นิวตอบยากมากค่ะ เป็ก มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ นิว ใช่มันเป็นเรื่องของอนาคตและมันเป็นโอกาสของทุกคนโอกาสคือประชาชนงานก็คือผู้สนับสนุนที่จะให้โอกาสเขามากกว่า แล้วพลอยล่ะเราได้ติดต่อเขาบ้างไหม นิว ไม่ได้ตอบเลยค่ะ แล้วนิวก็เชื่อว่าทุกวันหลายๆ อย่างในคนไทยที่เจอไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกลวงมิจฉาชีพหรือการเสียทรัพย์ในรูปแบบต่างๆมันเป็นภาวะที่ทำให้เรารู้สึกกดดันเครียดดิ่ง แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้ารู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันจะต้องหาทางออกให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิหรือแม้กระทั่งฟังเพลงวันนี้เอาจริงๆที่เรามาเปิดค่ายวันนี้ในงานก็มีปล่อยเพลงใหม่นิวทำเพลงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่หมดหวังเป็นเพลงที่ให้กำลังใจมากๆ